ค่ะก็สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนใน EP 3 มาแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัส ครูได้ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1.2.3 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสแต่ว่าครูไม่ให้เราทำข้อ 5 เนาะ ครูให้ทำแค่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ก็มาดูกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ อาคารแห่งหนึ่งสูง 72 เมตร ยอดอาคารห่างจากปลายเงา 120 เมตร ปลายเงาห่างจากฐานอาคารเท่าไหร่ ก็คือให้เราหาระยะ A นะคะ อาคารนะคะจะตั้งฉากกับพื้นดินอยู่แล้ว เราก็หาระยะ A เราก็กำหนดให้ A แทน ปลาย เงา ที่ห่าง จากฐานนะคะ ก็คือแทนระยะของปลายเงาที่ห่างจากฐานอาคารนั่นเอง ทีนี้ก็จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะคะ จาก c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก a และ b คือด้านประกอบมุมฉาก เราก็ได้ 120 กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก 72 กำลังสอง120 กำลังสองคือ 14,400 นะคะ a กำลังสองบวกกับ 72 ก็คือ 72 กำลังสองคือ 5,184 แล้วครูก็ย้ายไปลบกันเป็น 14,400 ลบ 5,184 นะคะ เท่ากับ a กำลังสอง a กำลังสองก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 9,216 นะคะ อันนี้ครูลบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ a เฉยๆเราก็ถอดราก 9,216 นะคะ ทีนี้ถอดราก 9,216 ได้เท่าไหร่เอ่ย เราจะใช้เทคนิคจากที่ครูเคยสอนมาก็ได้เนาะ โดยแบ่งแบบนี้ 92 ก็ยกกำลังสองแล้วไม่เกิน 92 ก็คือ 9 9 81 ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย 6 ก็คือ 4 กำลังสองเป็น 16 6 กำลังสองเป็น 36 ประมาณ 94 เป็น 90 ประมาณ 96 เป็น 100 อันนี้ก็มี 90 กำลังสองกับ 100 กำลังสอง 90 กำลังสองได้ 8,100 100 กำลังสองได้ 10,000 ทีนี้เรามาดูกันว่ามันใกล้เคียงอะไรมากกว่า จากรูปเลยครูดูเลยถ้าเทียบเป็น 9,200 เนี่ยห่างจาก 10,000 อยู่ 800 แต่ถ้าเทียบเป็น 9,200 ห่างจาก 8,100 อยู่เท่าไหร่ 1,100 ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเลือกอะไร เลือก 10,000 โทษทีใส่ศูนย์น้อยไปเลือก 10,000 เนาะ เพราะว่าตัวเนี้ย ห่างอยู่เท่าไหร่ ห่าง 800 ประมาณเนาะ อันเนี้ยห่างเท่าไหร่ ห่าง 1,100 ดังนั้นครูเลือก 96 A ก็เลยมีค่าเป็น 96 อันนี้เราไปทบทวนใน EP 3 ได้นะในการถอดราก สำหรับข้อ 2 นะคะ บันไดยาว 8.5 เมตร วางพิงตึกให้เชิงบันไดห่างจากผนัง 4 เมตร อยากทราบว่าปลายของบันไดอยู่สูงจากพื้นกี่เมตร ทำยังไงเอ่ย มีรูปภาพมาให้แล้ว เราก็แค่หาอะไรคะ หาด้านเนี้ย ครูให้เป็นด้าน x แล้วกัน มันมี2ข้อเนาะ ข้อ1ครูทำข้อ1ก่อน ได้เป็นเท่าไหร่คะ ให้ x แทน ระยะ ปลายบน ของบันได ที่สูงจากพื้น จะได้เป็นอะไรเอ่ย 8.5 ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก 4กำลังสอง 4 ก็คือด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งเนาะ 8.5 กำลังสองได้เท่าไหร่คะ 72.25 4กำลังสองได้ 16 ย้ายไปลบกลายเป็น 72.25 ลบ 16 เท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสองก็เลยมีค่าเท่ากับ 56.25 ถอดราก 56 ได้ไหม ทำเหมือนเดิมเลย 5625 ครูแบ่งครึ่ง ยกกำลังสองแล้วไม่เกิน 56 คือ 7 ใช่ไหมทีนี้บังเอิญเลย ไม่ใช่บังเอิญสิ ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย 5 มีแค่ 25 ดังนั้น 56.25 ทศนิยมเวลาถอดออกมาเนาะ จาก 2 ตำแหน่งจะเหลือ 1 ตำแหน่ง x เฉยๆก็รูท 56.25 ดังนั้น x ก็มีค่าเท่ากับ 7.5 คำถามข้อที่ 2 ถ้าต้องการพิงบันไดให้ปลายของบันไดอยู่สูงกว่าพื้นไม่เกิน 7.5 เมตร ควรวางเชิงบันไดให้ห่างจากตึกมากหรือน้อยกว่า 4 เมตร ง่ายๆเลยนักเรียน ถ้าครูยืดระยะบันไดให้ห่างมากกว่า 4 เมตร แปลว่าเชิงของบันไดก็ต้องเตี้ยลงเรื่อยๆใช่ไหม ก็ต้องเหมือนกับพอยืดยาวออกมาน่ะ ฝั่งที่บันไดอยู่ติดกับผนังก็ต้องเตี้ยลงเรื่อยๆ ดังนั้นเราต้องตอบว่าไงคะข้อ 2 มากหรือน้อยกว่า 4 เมตร เราก็ต้องเพิ่มระยะของพื้นออกไปใช่ไหม ดังนั้นตอบมากกว่า 4 เมตร อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยอันนี้ข้อ2ประมาณนี้เนาะ สำหรับข้อ3นะคะต้นสน ต้นหนึ่งใช้ลวดผูกที่จุดที่อยู่ห่างจากยอด5ฟุตนักเรียนสังเกตดีๆนะว่า จุดที่ผูกไม่ใช่ความสูงของต้นสนนะ โอเคครูวาดรูปตรงนี้ประกอบให้ตรงนี้5แล้วเราผูกจุดนี้แล้วเราก็ลากเส้นลงมาแบบนี้ เป็นมุมฉากฝั่งนี้30ฝั่งนี้18ให้เราหาค่า x จะได้เป็นอะไรคะ30ยกกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก18กำลังสอง ได้เท่ากับ900 x กำลังสองบวก324 18กำลังสองได้324ย้ายมา900ลบ324เท่ากับ x กำลังสองเนาะ ทีนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่ x กำลังสองเหลือ576ดังนั้น x เฉยๆก็คือรูท576ลองแยกลองถอดราก576ดูสิ ครูก็แบ่งนับจากข้างหลังมา2ตัว คือให้นับจากข้างหลังมา2ตัวเท่านั้นนะเราไม่ต้องไปสนใจว่าข้างหน้าจะเหลือกี่ตัวอย่างตัวนี้เหลือตัวเดียว อะไรยกกำลังสองแล้วไม่เกิน5ก็คือ2ยกกำลังสองได้4ลงท้ายด้วย6มีอะไรบ้าง4กับ6ใช่ไหม ประมาณ24เป็น20ประมาณ26เป็น30 30กำลังสองกับ20กำลังสอง20กำลังสองได้เท่าไหร่400 30กำลังสองได้ เท่าไหร่900ใช่ไหม เราควรจะเลือกอะไรดี เลือก24หรือ26ดี576ใกล้อะไรมากกว่ากัน ห่างจาก400อยู่แค่176แต่ว่าห่างจาก900อยู่200กว่าเนาะ223เนาะ ดังนั้นเราเลือก400นั่นเอง มันใกล้400มากกว่าดังนั้นเราตอบเท่าไหร่คะ x ก็เลยมีค่าเท่ากับ24ดังนั้นต้นสนสูงเท่าไหร่ ไม่ได้สูง24นะ24บวก5เท่ากับ29ฟุตนั่นเอง ข้อ5ข้อ4ค่ะ ข้อ4จะเป็นอย่างนี้ อันดับแรกเลยสิ่งที่เขาถามหาคืออะไรคะ HG คือด้านนี้แต่ก่อนจะรู้ด้านนี้เราต้องรู้ด้านนี้ก่อน ใช่ไหม รู้ด้านนี้ก่อนก่อนจะรู้ด้านนี้เราก็ต้องรู้ด้านนี้ก่อนดังนั้นครูให้ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น y และตรงนี้เป็น z ได้เป็นอะไรเอ่ย รูปนี้มันมี3รูปที่เราต้องหา แบบนี้ แล้วก็รูปนี้เนาะ รูปสุดท้ายเนี่ยคือ HG ซึ่งครูให้เป็นความยาว Z สำหรับรูปแรกก็ x รูปนี้ก็ y ตรงนี้ยาว 2 ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ยาว 2 ตามรูปแรก ดังนั้นตรงนี้ก็ x ตรงนี้ 2 ตรงนี้ก็ y ตรงนี้ 2 จากรูปที่ครูเขียนให้เลยนะ ดังนั้นเราก็ต้องหาอะไรก่อนหา x แล้วเอา x ไปแทนในรูปที่ 2 รูปที่ 2 แทน x เข้าไปก็ได้ y เอา y ไปแทนในรูปที่ 3 พอแทนในรูปที่ 3 ก็ได้ z นั่นเอง ก็ได้เป็นอะไรคะ x กำลัง2เท่ากับ2กำลัง2บวก2กำลัง2กลายเป็นเท่าไหร่4บวก4เท่ากับ8 x กำลัง2เท่ากับ8 x เฉยๆเท่ากับรูท8ครูยังไม่ทำถอดอะไรทั้งสิ้น ครูเอาไปแทนในนี้เลยเป็นรูท8ก็ได้เป็นอะไร y กำลัง2เท่ากับ2กำลัง2บวกรูท8ยกกำลัง2รูทยกกำลัง2รูทเป็นยังไงรูทหายไปกลายเป็น4บวก8ได้12 y กำลัง2ได้12 y เฉยๆก็เป็นอะไรรูท12ครูก็แทน y เป็นรูท12ก็ได้เป็นอะไร z กำลัง2เท่ากับ2กำลัง2บวกรูท12กำลัง2ใช่ไหม2กำลัง2ได้2รูท12กำลัง2ก็ได้12เอ้ย2กำลัง2ได้4โทษทีกลายเป็นเท่าไหร่16 z กำลัง2ได้16 z เฉยๆก็เท่ากับรูท16ซึ่งถอดรากออกมาเป็น4ดังนั้น hg ยาวเท่าไหร่คะ4เซนติเมตรประมาณนี้เนาะสำหรับข้อ5ไม่ต้องทำนะคะได้บอกในคลาสรูมแล้วว่าเราไม่ต้องทำข้อ5นะโอเคก็หวังว่าจะไม่ยากเกินไปหวังว่าพวกเราจะเข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้เฉลยกิจกรรมที่ 1.2.3 ครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณพวกเรามากค่ะขอบคุณค่ะ